ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุโกสัมพิยัง อวิทูเลวาเพระอัพภเตกะกุสันโตโกนาคมโนกัสสโปโคตโมปาทะ เจติยังชินะธาตุ จะทะเปตวาอหังวันทามิทูละโต สาธุสาธุข้าพเจ้าพันตำรวจโทดร Natthaprin Seso ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสาม วันพฤหัสบดีปีชวดแล้วก็ค่ำตกฟ้า ช่วงระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ขอวันทานมัสการเจดีย์คือรอยพุทธบาทและพระชินธาตุเจ้าทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าพระกกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป และพระสิทธัตถะโคตโมที่ประดิษฐานตั้งไว้ณ ภูเขาเวภารบรรพตนี้ตลอดกาลนานเทอญ รอยที่หนึ่งรอยพระพุทธบาทของพุทธเจ้ากกุสันโธ รอยแรกยาวสิบสองศอก รอยที่สองรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโกนาคมโน รอยที่สองยาวเก้าศอก รอยที่สามรอยพุทธบาท ของพระพุทธเจ้ากัสสโป รอยที่สามยาวเจ็ดศอก และรอยที่สี่รอย พระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโคตโม รอยที่สี่ยาวสี่ศอก ด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะคะสะ